สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาชมรางจืดนะคะ รางจืดเจ้ตุ่มปลูกเอาไว้นะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ ซื้อมากระถางเดียว ออกแตกแตก แตกออกมาเยอะเลย นี่รางจืดนะคะ รางจืดก็คล้ายๆใบย่านางแต่ใบจะโตกว่านะคะ ใบจะใหญ่กว่าใบย่านาง รางจืดซื้อมาปลูกไว้ สำหรับ กินล้างพิษถอนพิษนะคะ ล้างสารพิษค่ะ แล้วก็แก้ได้หลายหลายโรค พาชมรางจืดนะคะ ปลูกเอาไว้ สรรพคุณของรางจืดก็ ค้นหาดูนะคะ นี่ค่ะ แตกยอดอ่อนงามงามพี่น้อง เต็มเลยนะคะที่บ้านเจ๊ตุ่ม ซื้อมาจากตลาดนัด กระถางละยี่สิบบาทมาปลูกไว้ ตอนนี้ออกมาเยอะเลย นี่ค่ะคือรางจืด คล้ายๆใบย่านางนะคะ แต่ใบใหญ่กว่า เจ๊ตุ่มปลูกไว้เต็มเลยนะคะ มันเกิดเองค่ะ ปลูกกระถางเดียวแล้วมันเกิดเองเพราะว่าเราลงฝังดินลง ปลูกให้ขึ้นต้นมะม่วง นี่ค่ะ เต็มเลยเต็มพื้นที่เลยใบรางจืดนะคะเนี่ย มีแต่ใบรางจืดทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยกำลัง เมื่อก่อนมันขึ้นไปสูงโน่นโน่นโน่นที่ตัดทิ้ง มันขึ้นเยอะเกินอ่ะ รางจืดทั้งนั้น ตอนนี้ อยู่ข้างล่าง เต็มเลยมีแต่รางจืด ถ้าเมาเหล้า โอ้ยนี่นี่ดูดูดูยอดเขาพี่น้อง ดูยอดนี้ ดูยอดของรางจืด ยอดใหญ่มาก ซื้อมากระถางเดียวนะคะ กระถางยี่สิบบาทมาปลูก นี่เยอะมากอะ รางจืดทั้งนั้น ขึ้นที่ต้นกล้วยก็มีนะรางจืด เลื้อยไปที่ต้นกล้วย รางจืดก็ใช้ถอนพิษนะคะ ล้างสารพิษ สรรพคุณก็มีแก้หลายโรค ส่วนมากคุณสามีเขาจะ กินเหล้าเสร็จแล้วตื่นนอนมาเขาจะมาเคี้ยวใบรางจืดนะคะ พาชมสวนหลังบ้าน มีรางจืด วันนี้พาชมรางจืด เนี่ยรางจืดทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูก ขึ้นต้นมะม่วง ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มาชมรางจืดนะคะ รางจืดขึ้นต้นมะม่วง